ไอ้ลูกชาย ฉันค้างใจกับไอ้แมปนี้เหลือเกิน เอาละไอ้ลูกชาย ฉันค้างใจกับไอ้แมปนี้เหลือเกิน
เอาละไอ้ลูกชาย วันนี้ฉันจะพาแกมาให้อาหารปลานะ เฮ้ยแต่พ่อเขาเขียนว่าห้ามให้อาหารปลาไม่ใช่เหรอ คุณปากอะลูกชายเอาหมวกไม่ไป ให้น้ำไปส่ง เย่ขอบคุณมากน้ำที่มาส่ง ชุ่มตื้อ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 ตาตูตีอ๋อใช่ no more เออไม่เอ้ยรอดว่ะได้ไงไม่รู้ได้ไงไม่รู้ได้ไงวะเอาละไอ้ลูกชายวันนี้ฉันจะพาแกไปสวนสนุกเอาละไปกันโลด